โอเคท่านผู้ชมก็กลับมาอยู่กับ Minecraft แล้ว Minecraft แทน part สองซึ่งไอ้เลขวันนี้มันเป็นสามร้อยเจ็ดสิบอะผมหาวิธีแก้อยู่เว้ย ซึ่งกว่าผมจะได้วิธีแก้ ผมก็เอิ่มอัดมันไปแล้วแหม เออช่างมันเถอะแล้วจะมาเล่น part นี้ part นี้คือผมจะทำ part นี้จะเกี่ยวกับการอัพอัปเกรดบ้าน blah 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 แค่เนี้ย ขั้นแรกอะผมจะเตรียมของก่อน แต่ผมคิดว่า จะทำเหมืองเว้ยช่วงแรก แต่คิดว่ามันน่าจะกินเวลา แต่ที่ผมลืมไปว่าไอ้เหมืองแบบที่ผมจะทำอ่ะมันแบบ อะไรนะเปลืองเวลาชีวิตมากเลยคือแบบผมจะขุดแบบดิ่งลงไปไหมที่ผมเคยบอกไป แต่ผมให้อาหารวัวเพื่อจะมาเอาหนังมันนี่แหละมาทำเป็น book book สมุด นะผมทำการขัด ลงเหมืองเพื่อเขาขุดหินอ่ะ แต่ก็ทะเลาะกับตูเล็กๆน้อยๆจากนั้นก็ทำการขับดาบหินมาเพื่อแบบไปล่าสัตว์ ไม่ดี ล่าสัตว์มันต้องต่อจากนี้ไม่ใช่เหรอเออฆ่าวัวฆ่าวัวเออ เออแล้วก็ ค้นของครับเนี่ยไม่สมุดได้มาแล้วต้องต้องการสมุดอะ แน่ เนี่ยผมกำลังออกตามหาวัว แทนที่ผมอาจจะมาขยันนะ ขยันอะไรนะปลูกข้าวเยอะหาวัวผมกลับดันวิ่งไปไว้แล้วสุดไม่ได้ออกมาเนี่ยผมกำลังจะทำเหมืองนะแต่ผมดันเอิ่มนับเลขเอิ่มตรงไปหน่อยก็เลย เป็นอย่างเงี้ยอืมตามสภาพหิน แล้วมาขุดรอบๆให้มันกลายเป็นเอิ่ม ให้มันสมมาตรกัน แล้วก็ขุดลึกลงไปเริ่มจากพวกบล็อกดินก่อนจะให้พวก ขุดขุดขุดแล้วก็ขุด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 แล้วก็ขุดขุดขุดได้ทรายมาด้วยซึ่ง มัน ไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่อนาคตอ่ะมันจะจำเป็นมากเลย สำหรับผมทรายนี่ มันดูเป็นของหาง่ายนะ แต่อนาคตมันอาจจะกลายเป็นของหายากทันทีจากนั้นผมก็ทำการเอาไปแลกสมุด เป็นฟอร์จูน ทำการมาแล้วก็เอามาตีบวก กับแล้วก็ emergency ทำการเก็บของเพื่อเตรียม ทำ อะไรนะ เรียกว่าไงนะขุดเหมืองเออขุดเหมือง ผมก็ทำการนอนจากนั้นก็เตรียมของ ของเตรียมไปแต่เอาหินเล็กๆน้อยๆเพื่อมาทำค้าเป็น พวกพลั่วที่ขุดอะไรพวกเนี้ย ไม่ ทำเป็น แม่งเอ้ย เออทำฟาร์มเนาะทำฟาร์มเบอร์รี่ซึ่งทะเลผมเลี้ยงไว้แล้วข้างบ้านแม่เป็นแม่น้ำทำการปูทางเดินไปก่อนเพราะว่ามันจะแบบ มันจะไม่เรียบนะก็ทำการมาเก็บเมล็ด seed สำรวจนิดหน่อยขโมยกล่อง แล้วก็ขโมยกล่อง จากนั้นก็ทำการเดินไปที่ ที่ทำเลที่แต่นั้นก็เริ่มการวางบล็อก ครับตอนนั้นผมรู้ผมกะเท่าไหร่ผมวางไปก่อนให้มันแบบได้เยอะๆในระดับหนึ่งก่อนแล้วก็พอ อืมจากนั้นผมก็มาทำอีกฝั่ง ให้มันยาวกว้างในระดับหนึ่ง นั่นก็วางวางบล็อกไปมันเชื่อมกันเป็นกรอบสี่เหลี่ยม จากนั้นก็ทำการวางแล้วก็วาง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 แล้วก็วาง วางแล้ววางอีกวางแล้ววางอีก แล้วก็ พรวนพรวนพรวนไม่รู้มันเรียกว่าขุดหรือพรวนนะแต่น่าจะเรียกว่าพรวนดินละมั้งแล้วก็พรวนพรวน พรวนแล้วพรวนอีกพรวนแล้วพรวนอีกพรวนแล้วพรวนอีก part นี้มันไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกถ้าชมจะข้ามไปก็ได้ หรือว่าจะมานั่งฟังคนบ่นหรือกับเล่าเรื่องสักเล็กน้อยๆซึ่งเนี่ย มันจะปลูกแค่มันจะกินแบบแครอทมันปลูกเลยเยอะมากเลย นะผมทำการมาขุดเหมืองต่อเพื่อ ข้ามเวลาว่าง แต่ผมก็ลืมนึกแต่ตอนนั้นผมลืมนึกไปว่ามันยังเหลือฟาร์มแครอทที่ผมยังไม่ได้ไปเอา ใช่ตอนนั้นผมยังนึกไม่ออกแล้วทำการขุดลึกลงลึกขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ แค่บอกเนี่ยถ้าเป็นแบบคูณแปดถ้าขุดลงไปหนึ่งวายอ่ะมันจะได้หกหนึ่ง stack พอดี แต่เนี่ย มันค่อนข้างจะกะ กะแบบ เป๋ๆเบี้ยวๆหน่อยนะผมก็ทำการแฮมของมาครับเอาไปแลกเป็นเมล็ดฟักทอง กับเมล็ดบีทรูทจากนั้นทำการเนี่ยมาเก็บ potato โปเก็บ potato แล้วก็จะทำไปเก็บแครอท ซึ่งมันก็จะใกล้ค่ำพอดี แครอทอยู่ไหน แครอทอยู่ไหน ไม่ได้เล่นนานจนไม่ ไม่น่าจะแบบอัดแล้วเอามาตัดต่อเลย มันจะได้ไม่ลืมกลายเป็นแบบอัลไซเมอร์นะพอทำการกิน มันฝรั่งแล้วเราก็มาปลูกพืชต่อ ปลูกแล้วปลูกอีกเข้าสู่วน วงจร loop นะการปลูกแล้วปลูกอีกแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆปลูกปลูกแล้วก็หมดพอดีแล้วทำการ หาบ้านมาวิ่งหาดูว่า อะไรประมาณเตรียมจะทำซื้อ High of the Sea ทั้งที่ผมรู้ว่า เออว่ะ มันเราสามารถอะหา enchant ที่แบบแรงกว่าแลกกับ บี บี ซี ได้โดยการตกปลาเว้ย ซึ่งมันจะกลายเป็นวิธีหา enchant หลักในอนาคต แล้วอีกวิธีหนึ่งคือซื้อแผนที่กับนักทำแผนแผนที่แล้วก็ไปออกหาเว้ย ถ้าโชคดีหน่อยมันจะขายของแบท มันเรียกว่าอะไรนะ แมนชั่นอ่ะ นั่นแหละมันจะเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยอ้าวผมทำการมาจัดของเล็กๆน้อยๆ นั้นก็ดูสุด เตาเผา ต่อมาเผาของจากนั้นผมก็ทำการ เริ่มเตรียมสร้างบ้าน ไม่ใช่สร้างดิขยาย ทำการหยิบบล็อกหินมา standby รอแล้วก็ทำการเริ่มวางโครงบ้านโดยการทุบหน้าต่างส่วนหน้าต่างส่วนนี้ออกก่อนเพราะว่ามันไม่จำเป็น ทุบแล้วก็ทุบนะผมก็ทำการทุบหน้าต่างเรียก trapdoor ก็ได้แต่เรียกหน้าต่างมันดูดีกว่าทำการวางกำแพงเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปขั้นตอนวางบล็อกไม้ซึ่งมันดูง่ายสุดนะแต่สรุปมันแม่งยุ่งยากอ่ะ มีชายคนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าการทำหลังคามันได้ยุ่งยากที่สุดไม่ใช่ผมนะ ใครคุ้นๆคำนี้ก็ไม่ต้องเอะใจหรอก การมาขุดพื้น สำหรับวางสำหรับปูพื้น ใช่ผมไม่ได้ขุดทั้งหมดหรอกอีอี มันจะไม่เปลืองบล็อกแค่สองบล็อกก็ไม่เปลืองที่ขุดมี N N M C I V นั่นคือการวางแล้วก็เซฟเตียง แต่แบบผมดูเหมือนจะไม่เป็นใจ แต่ก็ช่างเถอะเพราะการมาวางนี้แต่หินไม่พอ แทนที่ผมจะลงไปขุดหินใต้บ้านผมกลับวิ่งมาขุดอยู่นี่ แต่ขุดอยู่เนี่ย มันก็ โล่งกว่านะ ขึ้นง่ายกว่าด้วย ทำการมานอนแล้วตื่นขึ้นมาจากนั้นพอมาวางสร้างบ้านต่อจากนั้นผมก็ทำการไปหาตัดไม้ซึ่งเข้าป่าไปแป๊บเดียวแล้วก็วิ่งออกมา ตัดไม้แค่สองต้น ที่เหลือก็ไปเป็นปลวกแทะ บ้านข้างบ้าน อันนี้ยังไม่ไปแทะนะ นี่ไม้มันยังจะเหมือนจะพออยู่เพิ่ม มันก็ไม่พอ ผมก็เลยทำการ วางแผนไว้แล้วว่าจะไปแทะ บ้านข้างบ้าน บ้านที่แบบอะไรแบบเนี้ย ผมต้องการแทะเข้าไปเงี้ยเงี้ยเงี้ยแทะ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  ทำไมพูดเหมือนเหมือนกินไม้จริงๆเลยอะ ทำการเก็บมา ยี่สิบหก บล็อก ซึ่งมันเหมือนจะพอนะ แต่มันก็ไม่พอ เดี๋ยวรอดูรอดูมันไม่พอ เนี่ย บ้านแบบนี้มันกินบล็อกไม้ไม้แต่มันสวย ก็ยังจิวสาทำอยู่นะคนก็ได้ อืมแล้วก็การมาคาบล็อกไม้สี่ด้าน ผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะ แต่ผมชอบเรียกว่าบล็อกไม้สี่ด้าน เพราะมันเป็นด้านไม้สี่ด้านเลย แล้วการคาบเอาน้อยจากนั้นก็มาทำการวาง แล้วก็วาง แล้วก็ไปคาบอีก แล้วก็วาง ซึ่ง ก็กระจกไม่เอาทรายไปเผาแต่ผมแทนที่ผมจะนึกได้ว่า ผมเคยแลกกระจกกับบรรลักษ์ เรียกวิลเลเจอร์ เรียกบรรลักษ์น่าจะถูกแล้ว กว่าผมจะรู้ตัวก็เผามาได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ไม่เป็นไร โง่แล้วโง่อีกก็ได้ พอผมจะมาดูแบบหน้าต่างแล้วก็วาง นี่บ้านแสนสวยของผม ทำการกินฝรั่งออกหาเก็บดอกไม้เพื่อมาทำสีเตียง ซึ่ง เดินเดินทางอ้อมโลกมาแป๊บเดียว ผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมผมมี choice ให้เลือกแค่สอง choice มีสาม choice คือ สีขาวก็ไอเตียงลายเก่าล่ะ สี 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 สมองนี่ไหม ขึ้นอยู่ตรงช่องเก็บของค่ะ สีฟ้า สีฟ้า โอ้ยเนาะ สะบือสมองไปหมดละ ถ้าสีเหลืองก็สีขาว แล้วพอการมาดู ซึ่งมันรับแลก เนื้อซอมบี้กับแล้ววิลเลเจอร์อะไรนะ นักปรุงยาเออ มันสามารถอะรับแลก มันรับแลกลาพีได้เว้ย เราจะได้ไม่ มันเรื่องปัญหาลาพีเราเราจะได้ไม่มี แล้วมาจบคลิปไป บายบาย